ในเช้าวันใหม่ของหมู่บ้านเล็กๆที่ชนบท ท้องฟ้าสว่างสดใส มีเสียงไก่ขันแว่วมาในอากาศ บ้านไม้หลังเก่าหลังหนึ่ง ตั้งอยู่กลางสวนที่เต็มไปด้วยต้นไม้ร่มรื่น เด็กๆสามคนกำลังนั่งล้อมวงกินข้าวกันในครัวเล็กๆ พร้อมกับพ่อแม่ที่กำลังพูดคุยถึงอนาคตของลูกๆอย่างกระตือรือร้น เหตุการณ์สำคัญที่แสดงถึงความแตกต่างของลูกแต่ละคน พี่ต้น พ่อแม่ภาคภูมิใจในตัวลูกชายคนโตเสมอ เพราะเขาเป็นคนเรียนเก่ง และมีความมุ่งมั่นที่จะหางานดีๆในเมืองใหญ่ พ่อมักพูดถึงเขาในเชิงเปรียบเทียบกับลูกคนอื่นเสมอ ต้น ลูกเก่งมากนะ พ่อรู้ว่าลูกต้องมีอนาคตที่ดีแน่นอน ไว้ทำงานเก่งๆกลับมาช่วยดูแลครอบครัวล่ะ ต้นยิ้มอย่างภูมิใจ ครับพ่อ ผมจะตั้งใจเรียนให้เต็มที่เลย ต้นนี่เป็นความหวังของครอบครัวจริงๆ แม่ดีใจที่ลูกไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง กลางเป็นลูกชายคนรองที่ดูเหมือนจะไม่สนใจครอบครัวนัก เขาใช้ชีวิตเงียบๆและมีโลกส่วนตัวสูง มักหลบเลี่ยงหน้าที่ในบ้านเพื่อไปใช้เวลากับเพื่อนฝูง พ่อถอนหายใจ กลาง พ่อไม่เข้าใจเลยว่าลูกคิดอะไรอยู่ วันๆเอาแต่ไปเล่นกับเพื่อน ไม่รู้จักตั้งใจเรียนเหมือนพี่ต้นบ้าง กลางตอบแบบไม่ใส่ใจ พ่อครับ ผมก็แค่ใช้ชีวิตในแบบของผม ผมไม่ได้อยากแข่งกับใคร แม่พูดพลางส่ายหน้า กลาง ลูกควรจะคิดถึงอนาคตบ้างนะ ไม่ใช่ปล่อยตัวแบบนี้ แก้ว เป็นลูกสาวคนเล็กที่ขยันขันแข็ง และต้องรับผิดชอบทุกอย่างในบ้าน ตั้งแต่ช่วยทำงานบ้าน จนถึงดูแลพ่อแม่ เธอเติบโตมาโดยไม่มีโอกาสได้เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง เพราะต้องคอยสนับสนุนพี่ชายทั้งสอง แก้ว แม่ฝากไปเก็บผ้าที่ตากไว้นะลูก แล้วก็ต้มข้าวต้มให้พ่อด้วย ได้ค่ะแม่ พูดพร้อมยิ้ม แต่ในใจรู้สึกเหนื่อยล้า ลูกผู้หญิงต้องดูแลบ้านให้ดี เข้าใจไหม อย่างอื่นเดี๋ยวพ่อแม่กับพี่ๆจะจัดการเอง แก้วคิดในใจ แล้วหนูล่ะคะ หนูไม่มีสิทธิ์เลือกชีวิตตัวเองเลยหรอ ภาพสะท้อนของครอบครัวในอดีต ในทุกๆวันแก้วมักจะทำหน้าที่เหมือนแม่คนที่สองของบ้าน เธอช่วยแม่ทำงานบ้าน ดูแลความเป็นอยู่ของทุกคน แต่กลับไม่ได้รับการชื่นชมเหมือนพี่ชาย ความแตกต่างในความรักและความคาดหวังของพ่อแม่ ที่มีต่อลูกๆ เริ่มกลายเป็นรอยร้าวที่ไม่ได้ทันได้สังเกต ต้น ลูกต้องตั้งใจเรียนนะ ลูกคืออนาคตของครอบครัวเรา กลาง ถ้าลูกไม่ตั้งใจเรียน แม่จะหวังอะไรได้บ้าง แก้ว อย่างน้อยลูกก็อย่าลืมช่วยงานบ้านดีๆล่ะ แก้วคิดในใจ ทำไมแม่ถึงมองไม่เห็นหนูเลย หนูก็อยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง แต่ใครจะเข้าใจล่ะ บทปิดท้ายด้วยภาพแก้วที่มองออกไปนอกหน้าต่างบ้าน เห็นท้องฟ้าที่เปลี่ยนไปด้วยแสงแดด เธอได้แต่เฝ้าฝันถึงอิสระที่เธอไม่มีโอกาสได้สัมผัส บรรยากาศยามเช้าในหมู่บ้านชนบทที่เงียบสงบ มีเสียงนกกระจิบนกร้องจากต้นไม้ใหญ่ใกล้บ้าน บ้านไม้เก่าๆที่มีสีซีดจากแสงแดดและกาลเวลา เผยให้เห็นถึงความเรียบง่าย และความอบอุ่นของครอบครัว แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างไม้ที่ปิดไว้ครึ่งหนึ่ง ผ้าม่านผืนบางสีซีดที่เย็บขึ้นจากมือแม่พลิ้วไหวตามแรงลมอ่อน แก้วกำลังยืนอยู่ในครัวเล็กๆ ที่มีเตาอั้งโล่ พร้อมหม้อข้าวต้มใบเก่าที่แม่ใช้มาหลายสิบปี ควันบางๆลอยคลุ้งพร้อมกลิ่นหอมของข้าวต้มร้อนๆ ที่แก้วกำลังคนอย่างตั้งใจ ด้านหลังของเธอมีชั้นวางจานที่เรียงจานชามไว้อย่างเป็นระเบียบ เสียงไอของพ่อดังขึ้นจากห้องนอนที่อยู่ไม่ไกล แก้วรีบหยุดมือจากการคนหม้อข้าวต้ม เธอคว้าผ้าขนหนูผืนเล็กๆที่วางไว้ใกล้ๆ แล้วเดินไปยังห้องนอนอย่างรวดเร็ว ภายในห้องนอนเล็กๆ มีเพียงเตียงไม้เรียบง่าย และหมอนข้างเก่าๆ พ่อของแก้วนอนเอนหลังอยู่บนเตียง มีใบหน้าซีดเซียวและอาการไออย่างหนัก แก้วย่อตัวนั่งลงข้างเตียงจับมือพ่อเบาๆ พร้อมกับหยิบผ้าขนหนูชุบน้ำหมาดๆ เช็ดหน้าผากของพ่อด้วยความห่วงใย พ่อเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ไอหนักขึ้นหรือเปล่า พ่อเสียงแหบ ไม่เป็นไรลูก แค่ไอนิดหน่อย ไปทำอาหารเถอะ เดี๋ยวพ่อก็ดีขึ้นเอง แก้วยิ้มบางๆ พ่ออย่าพูดแบบนี้สิคะ หนูอยากให้พ่อหายไวๆ จะได้ไปเดินเล่นที่สวนหลังบ้านเหมือนเดิม พ่อหัวเราะเบาๆ ลูกนี่เหมือนแม่เลย ชอบดูแลคนอื่นจนลืมดูแลตัวเอง เมื่อแก้วออกมาจากห้องนอน เธอกลับมาที่ครัวและจัดการเทข้าวต้มลงในชามอย่างระมัดระวัง พร้อมหยิบช้อนและถาดอาหาร จากนั้นเธอเดินกลับเข้าไปในห้องนอน เพื่อป้อนข้าวต้มให้พ่อด้วยมือของเธอเอง ฉากนี้แสดงให้เห็นถึงความเรียบง่ายของชีวิตชนบท และความเสียสละของแก้ว ที่มอบความรักและความใส่ใจให้กับพ่อแม่ อย่างไม่มีเงื่อนไข เธอแสดงความอดทนและความเข้มแข็งในทุกๆรายละเอียด ตั้งแต่การต้มข้าวต้มไปจนถึงการดูแลพ่อด้วยความอ่อนโยน แก้วเป็นพนักงานออฟฟิศที่ทำงานในเมืองหลวง เธอเป็นคนขยันขันแข็งและมีความฝันที่จะเติบโตในสายงาน เธอใช้ชีวิตในเมืองด้วยความมุ่งมั่น แม้จะเหนื่อยแต่เธอก็ภูมิใจกับเส้นทางที่เธอได้เลือก แต่วันหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเมื่อแม่โทรมาด้วยเสียงสั่นเครือ บอกว่าพ่อเริ่มล้มป่วยหนักและต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิด แก้วนั่งอยู่ในห้องพักเล็กๆของเธอในเมือง โทรศัพท์มือถือวางอยู่บนโต๊ะ เธอนั่งนิ่ง มือทั้งสองประสานกันแน่น ใจของเธอเต็มไปด้วยความสับสนและความกังวล คำพูดของแม่วนเวียนอยู่ในหัว แก้ว ลูกไม่ต้องกลับมาก็ได้นะ เดี๋ยวพ่อกับแม่อยู่กันได้ แค่ลูกทำงานไปให้สบายใจก็พอ แก้วเสียงสั่น แม่คะ หนูรู้ว่าแม่พูดแบบนี้เพราะไม่อยากให้หนูลำบาก แต่แม่รู้ไหมว่าหนูเป็นห่วงแค่ไหน หนูทิ้งพ่อกับแม่ไว้แบบนี้ไม่ได้หรอกค่ะ แต่ถ้าลูกทิ้งงานล่ะ ลูกจะทำยังไงต่อไป ชีวิตของลูกยังต้องเดินหน้าต่อนะ แก้วน้ำตาคลอ งานหาใหม่ได้ค่ะ แต่แม่กับพ่อมีแค่หนูกับพี่ๆ ถ้าหนูไม่กลับมาใครจะดูแลพ่อกับแม่ หนูอยากอยู่ใกล้ๆแม่ หนูอยากทำให้ดีที่สุดค่ะ แม่เสียงเงียบไปครู่หนึ่ง แม่ไม่รู้จะพูดยังไงเลย ขอบใจเอ็งนะ ที่ยังคิดถึงพ่อแม่ แก้วทบทวนเรื่องนี้อยู่หลายคืน เธอมองดูใบลาออกที่เขียนไว้ด้วยมือสั่น เธอรู้ดีว่าการตัดสินใจนี้อาจทำให้อนาคตของเธอหยุดชะงักไป แต่หัวใจของเธอบอกว่าครอบครัวสำคัญที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้น แก้วนำใบลาออกส่งให้หัวหน้า พร้อมกับคำอธิบายที่เต็มไปด้วยน้ำตา หัวหน้าของเธอเข้าใจและบอกว่าเธอสามารถกลับมาทำงานเมื่อไหร่ก็ได้ แก้วเก็บข้าวของและเดินทางกลับหมู่บ้าน ระหว่างนั่งรถกลับ เธอมองวิวสองข้างทางด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งกังวลและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เมื่อถึงบ้าน เธอเห็นพ่อที่นอนซูบผอมอยู่บนเตียง และแม่ที่ดูเหนื่อยล้าจากการดูแลพ่อคนเดียว แก้วรู้สึกถึงภาระหน้าที่ที่หนักอึ้ง แต่เธอตัดสินใจที่จะทำหน้าที่นี้ด้วยความรักและความเสียสละ แม้ว่าเธอจะรู้สึกเสียดายอนาคตของตัวเองที่ต้องหยุดไว้ชั่วคราว แต่ความอบอุ่นของการได้อยู่ใกล้ครอบครัวทำให้เธอมั่นใจว่าเธอได้เลือกสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความรักและความเสียสละของแก้ว ที่ยอมทิ้งอนาคตเพื่อดูแลพ่อแม่ แม้จะไม่มีคำชื่นชมจากพ่อแม่ในทันที แต่เธอก็ยังคงทำด้วยใจที่มั่นคงและไม่คาดหวังสิ่งใดตอบแทน ยามเช้าของหมู่บ้านชนบท แก้วตื่นขึ้นมาทุกเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เธอเริ่มต้นวันด้วยการทำอาหารให้พ่อแม่ ขณะที่หม้อข้าวเดือดและกลิ่นหอมของแกงลอยฟุ้ง เธอรีบไปซักผ้าด้วยมือที่ริมลำคลองใกล้บ้าน เสื้อผ้าของพ่อแม่ถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ ก่อนที่เธอจะกลับมาเช็ดตัวให้พ่อและเตรียมพาไปโรงพยาบาล กิจวัตรประจำวันของแก้ว ทำอาหาร แก้วลงมือทำอาหารทุกมื้อด้วยตัวเอง เธอพยายามเลือกวัตถุดิบที่ดีต่อสุขภาพของพ่อแม่ แม้จะต้องเดินทางไปตลาดไกลๆ เธอก็ไม่เคยบ่น ดูแลเรื่องสุขภาพ ทุกเช้าแก้วจะพาพ่อออกไปนั่งรับแดดและทำกายภาพเบาๆ เธอยังจัดยาให้พ่อแม่ตามเวลาทุกวัน พาไปโรงพยาบาล การนั่งรอคิวในโรงพยาบาลที่แออัด เป็นเรื่องปกติสำหรับแก้ว เธอเตรียมเอกสารทุกอย่างพร้อมเสมอ การจัดงานบ้าน นอกจากดูแลพ่อแม่ เธอยังซักผ้า กวาดบ้าน และทำความสะอาดทุกมุมบ้านจนสะอาดเอี่ยม พ่อพูดด้วยเสียงอ่อนล้า แก้ว ไปพักบ้างเถอะลูก อย่าหักโหมนักเลย แก้วยิ้มอ่อน ไม่เป็นไรค่ะพ่อ หนูทำเพื่อพ่อกับแม่ หนูมีความสุขค่ะ แม่มองแก้วด้วยสายตาอบอุ่น แก้ว ลูกนี่ขยันเหมือนเดิมจริงๆ แก้วได้ยินคำพูดนี้พร้อมกับรอยยิ้ม แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนคำชมนี้เป็นเพียงคำพูดทั่วไป ไม่มีน้ำหนักที่แสดงถึงการรับรู้ถึงความเสียสละของเธอ ในใจของแก้ว เธอรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งทางร่างกายและจิตใจ แต่เธอยังคงยิ้มให้พ่อแม่เสมอ แม้ว่าเธอจะไม่ได้รับคำชื่นชมที่มากไปกว่าการถูกมองว่าเป็นลูกที่ขยัน แต่แก้วก็เลือกที่จะทำสิ่งนี้ด้วยความรักและความหวังว่า พ่อแม่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น ความเสียสละของแก้วไม่ได้รับการยอมรับในทันที เธอไม่ได้รับคำชมที่เธออาจต้องการ แต่เธอก็ยังคงตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเอง ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก แม้ว่าคำพูดของพ่อแม่จะทำให้เธอรู้สึกเหมือนสิ่งที่เธอทำเป็นเพียงหน้าที่ แต่เธอก็ยังคงทำต่อไป เพราะความสุขของพ่อแม่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอ บ้านไม้เก่าที่เงียบเหงาในวันธรรมดา กลับคึกคักขึ้นในช่วงเทศกาล พี่ต้นและกลางเดินทางกลับมาจากเมือง พร้อมกระเป๋าและของฝากมากมาย เสียงพูดคุยดังขึ้นในบ้าน ขณะที่แก้วกำลังเตรียมอาหารอยู่ในครัวคนเดียว การมาเยี่ยมของพี่ต้นและกลาง พี่ต้นเดินเข้ามาพร้อมกับถุงผลไม้ในมือ เขาพูดกับแม่ด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและดูเหมือนจะเป็นที่รักมาก พี่กลางเดินตามเข้ามา ส่งเงินให้แม่ด้วยท่าทีสบายๆและไม่ค่อยพูดอะไรมากนัก ความรู้สึกของแก้ว แก้วแอบมองพี่ชายทั้งสองจากในครัว ขณะที่เธอเตรียมอาหารอย่างเงียบๆ เธอรู้สึกขมขื่นในใจ ที่สิ่งที่เธอทำทุกวันกลับไม่มีใครพูดถึง ขณะล้างจานเธอได้ยินคำชมที่แม่มอบให้พี่ชายทั้งสอง ยิ่งทำให้เธอรู้สึกถูกมองข้าม ต้นยิ้มพร้อมยื่นถุงผลไม้ให้แม่ แม่ครับ ผมซื้อผลไม้จากห้างมาให้แม่ด้วย แม่ลองชิมดูนะครับ สดมากเลยครับ แม่รับถุงผลไม้ด้วยรอยยิ้ม ต้นนี่เก่งจริงๆลูก ทำงานยุ่งยังหาเวลามาเยี่ยมพ่อแม่ กลางยื่นเงินให้แม่ ผมเอาเงินมาฝากให้แม่ไว้ซื้อนั่นนู่นนี่นะครับ เอาไว้ใช้ตามสบายเลยครับแม่ แม่ยิ้มปลื้ม กลางนี่ก็ใจดีเหมือนกัน แม่ภูมิใจในตัวลูกจริงๆ แก้วเดินออกมาจากครัวพร้อมถาดอาหาร อาหารพร้อมแล้วค่ะ แม่ พี่ๆ มานั่งกินข้าวก่อนนะคะ แก้วเหนื่อยแย่เลยนะ ดูแลพ่อแม่ทุกวันแบบเนี้ย เก่งมากเลย แม่แทรก ใช่ แต่แก้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปเถอะ นั่นคือสิ่งที่ลูกต้องทำ แก้วยิ้มบางๆ แต่ในใจกลับรู้สึกปวดร้าว หนูทำทุกอย่าง แต่กลับเป็นแค่หน้าที่เท่านั้นเองหรอ แก้วกลับไปนั่งเงียบๆในครัว หลังจากเสิร์ฟอาหารให้พี่ชายทั้งสอง เธอแอบมองจากมุมห้อง เห็นแม่พูดคุย หัวเราะกับพี่ต้นและพี่กลาง ขณะที่เธอนั่งล้างจานในอ่างน้ำ เธอพยายามกลั้นน้ำตาที่เอ่อคลอ เธอคิดถึงวันที่เธอลาออกจากงานเพื่อกลับมาดูแลพ่อแม่อย่างเต็มเวลา แต่สิ่งที่เธอทำกลับไม่ได้รับคำชื่นชมเหมือนสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พี่ชายทั้งสองทำ พฤติกรรมของต้นและกลาง แม้ว่าทั้งสองจะนำของฝากและเงินมาให้ แต่พวกเขาไม่ได้อยู่ช่วยงานบ้าน และมักจะพูดคุยในลักษณะให้แม่ภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาทำ การตอบสนองของแม่ แม่มักชื่นชมพี่ชายทั้งสองอย่างเปิดเผย แต่กลับไม่เคยกล่าวชื่นชมความเสียสละของแก้วอย่างจริงจัง แม้ว่าแก้วจะทำทุกอย่างเพื่อพ่อแม่ แต่สิ่งที่เธอทำกลับถูกมองว่าเป็นหน้าที่ ในขณะที่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่พี่ชายทั้งสองทำ กลับได้รับคำชมและการยอมรับจากแม่ ความรู้สึกนี้สะสมในใจแก้ว และเริ่มก่อตัวเป็นความน้อยใจ ที่เธอไม่สามารถพูดออกมาได้ ในคืนหนึ่ง หลังจากที่แก้วดูแลพ่อเสร็จ เธอตัดสินใจเผชิญหน้ากับแม่ เพราะไม่สามารถทนความรู้สึกกดดันและน้อยใจได้อีกต่อไป แม่คะ หนูอยากรู้ ทำไมแม่ถึงไม่เคยพูดถึงสิ่งที่หนูทำเลย แม่เอาแต่พูดถึงพี่ต้นกับพี่กลาง ทั้งที่หนูเป็นคนดูแลแม่กับพ่อทุกวัน แม่ตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ แก้ว ลูกก็ทำหน้าที่ของลูกที่ดีเท่านั้นเอง แต่ต้นกับกลางเขามีงานการดีๆทำ เขาสร้างชื่อเสียงให้ครอบครัวเรา แก้วเสียงสั่นเครือ แล้วสิ่งที่หนูทำมันไม่มีค่าเลยหรอคะ แม่รู้ไหมว่าหนูต้องเสียสละอะไรไปบ้างเพื่อกลับมาดูแลพ่อแม่ แก้ว ลูกอย่าคิดมากเลย พ่อกับแม่รักลูกทุกคนเท่ากัน แก้วคิดในใจ แต่ทำไมสิ่งที่หนูทำถึงไม่เคยถูกมองเห็นเลย แก้วกลับมานั่งคนเดียวที่ลานบ้าน มองไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว เธอรู้สึกอ่อนล้าและตั้งคำถามกับตัวเองว่า การเสียสละทั้งหมดนี้คุ้มค่าหรือไม่ น้ำตาที่อัดแน่นอยู่ในใจเริ่มไหลลงมาอย่างเงียบงัน แก้วคิดในใจ หนูรักแม่กับพ่อมากนะ แต่หนูอยากรู้ว่าหนูจะต้องเสียสละไปอีกเท่าไหร่ ถึงจะมีค่าพอในสายตาของท่าน บทนี้เน้นความรู้สึกเจ็บปวดและความเสียสละของแก้ว ที่ไม่ได้รับการเห็นคุณค่าอย่างเต็มที่ พร้อมกับแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างในการปฏิบัติระหว่างลูกแต่ละคนของพ่อแม่ ในคืนหนึ่งที่เงียบสงัด แก้วนั่งอยู่ในห้องนอนเล็กๆที่เต็มไปด้วยข้าวของเรียบง่าย แสงจากโคมไฟเล็กส่องลงมาบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้า เธอหยิบสมุดบันทึกที่เธอเขียนถึงความรู้สึกของตัวเองมาตลอดปี อ่านทบทวนข้อความในสมุด น้ำตาค่อยๆไหล เธอคิดถึงทุกความเสียสละที่เธอทำเพื่อครอบครัว แก้วคิดว่าเธอทุ่มเททั้งชีวิตให้กับครอบครัว แต่กลับไม่ได้รับคำชื่นชมใดๆ แถมยังรู้สึกเหมือนถูกมองว่าเป็นเพียงเงาของพี่ชายสองคน เธอตัดสินใจว่าเธอไม่สามารถเก็บความรู้สึกนี้ไว้คนเดียวอีกต่อไป การเผชิญหน้ากับพ่อแม่ในวงอาหาร ในเย็นวันถัดมา ขณะที่ครอบครัวนั่งกินข้าวพร้อมหน้า แก้วรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่เธอจะพูดความในใจออกมา แก้ว วางช้อนลงพร้อมมองหน้าพ่อแม่ พ่อคะ แม่คะ หนูมีเรื่องอยากพูด เรื่องที่หนูเก็บไว้ในใจมาตลอด แม่หันมามองด้วยความสงสัย อะไรล่ะแก้ว ลูกอยากพูดอะไรก็พูดมา แก้วเสียงสั่นเล็กน้อย ทำไมพ่อกับแม่ถึงชื่นชมแต่พี่ต้นกับพี่กลางคะ แล้วสิ่งที่หนูทำมันไม่มีค่าอะไรเลยหรอ พ่อนิ่ง อึ้งก่อนตอบ แก้ว ลูกทำหน้าที่ของลูกได้ดีแล้ว พ่อแม่ภูมิใจในตัวลูกนะ แต่ต้นกับกลางเขาทำงานสำเร็จ มีครอบครัว ดูแลตัวเองได้ เราก็ชื่นชมพวกเขาเป็นธรรมดา แก้วน้ำตาคลอ แต่หนูเสียสละทุกอย่างเพื่อพ่อแม่ หนูออกจากงาน หนูดูแลทุกเรื่อง ทำไมพ่อแม่ไม่เคยพูดถึงสิ่งที่หนูทำเลย แม่เสียงอ่อนลง ลูกอย่าคิดแบบนั้นเลย แม่ไม่ได้ไม่เห็นค่านะ แต่ลูกเป็นคนที่เราพึ่งพาได้เสมอ เราเลยไม่เคยต้องห่วงแก้วเลย แก้วเสียงแข็งขึ้น แต่หนูอยากให้พ่อแม่เห็นคุณค่าของหนู เหมือนที่เห็นในตัวพี่ๆ บรรยากาศเริ่มตึงเครียด พี่ต้นและกลางที่มาร่วมกินข้าวในวันนั้น เริ่มรู้สึกถึงสิ่งที่พวกเขาเคยมองข้าม พี่ต้นพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แก้ว พี่ต้องขอโทษ ที่อาจยุ่งกับครอบครัวของตัวเอง จนไม่ได้ช่วยเหลือพ่อแม่เท่าที่ควร พี่กลางนิ่งไปครู่หนึ่ง แก้ว ฉันเองก็ผิดที่ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลย แต่เธอต้องเข้าใจนะว่า ฉันเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง แก้วตัดพ้อ ทุกคนมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง แล้วเส้นทางชีวิตของหนูล่ะ ทำไมหนูต้องทิ้งมันเพื่อดูแลพ่อแม่คนเดียว แล้วสุดท้ายหนูก็กลายเป็นคนที่ไม่มีค่าอะไรเลย การสนทนาทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างพี่น้อง ต้นและกลาง เริ่มรู้สึกผิดในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ทำ แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่าตนเองไม่ได้ทำผิดทั้งหมด พี่ต้นพูดอย่างตรงไปตรงมา พี่เข้าใจว่าเธอเหนื่อย แต่เธอตัดสินใจเองที่จะกลับมาดูแลพ่อแม่นะ แก้วเสียงสั่น ใช่ พี่พูดถูก หนูตัดสินใจเอง แต่หนูแค่ต้องการคำพูดที่บอกพ่อกับแม่ ภูมิใจในสิ่งที่หนูทำ พี่เข้าใจไหม พี่กลางพูดด้วยน้ำเสียงเบา ฉันไม่เคยรู้เลยว่าเธอรู้สึกแบบนี้ ขอโทษที่ไม่เคยสนใจ บรรยากาศในวงอาหารเต็มไปด้วยความเงียบงัน ทุกคนเริ่มมองเห็นปัญหาที่แท้จริงของครอบครัว และเริ่มตระหนักว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวต้องได้รับการเยียวยา พี่ต้นกลับไปทบทวนบทบาทของตัวเองในฐานะลูกชายคนโต พี่กลางเริ่มมองเห็นความสำคัญของการแบ่งเบาภาระ แก้วเริ่มเข้าใจว่าการพูดความในใจเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการแก้ปัญหา บทนี้ปูทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ครอบครัวจะต้องร่วมกันสร้างในบทต่อไป ยามบ่ายในบ้านหลังเก่า พ่อและแม่ของแก้วนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น ที่ดูเงียบเหงาบนโต๊ะข้างๆ มีถ้วยยาสมุนไพรที่แก้วต้มไว้ก่อนที่เธอจะล้มป่วย และต้องพักผ่อนอยู่ในห้องนอน พี่ต้นและกลางเดินเข้ามาในบ้านพร้อมกับท่าทีเคร่งเครียด หลังได้รับโทรศัพท์จากแม่ ทั้งต้นและกลางรู้สึกผิดเมื่อเห็นแม่ต้องดูแลพ่อ และพยายามทำหน้าที่แทนแก้ว ทั้งที่ตัวเองก็เริ่มไม่ไหวเช่นกัน พี่ต้นและกลางเริ่มรับหน้าที่กันดูแลพ่อแม่แทนแก้ว พวกเขาต้องเตรียมอาหารล้างจานและพาพ่อแม่ไปหาหมอในเมือง ทุกอย่างที่เคยดูเหมือนเป็นหน้าที่ง่ายๆ กลับกลายเป็นงานที่เหน็ดเหนื่อย พี่ต้นยืนล้างจานในครัวพร้อมบ่นเบาๆ ทำไมล้างจานมันเยอะขนาดนี้ นี่เป็นแค่น้ำจิ้มสินะ กลางเดินเข้ามาพร้อมกับถุงข้าว ฉันเพิ่งกลับจากตลาด เจอป้าข้างบ้าน เขาบอกว่าแก้วทำแบบนี้ทุกวันคนเดียว พี่ต้นหยุดมือ และหันมามองกลาง ทุกวัน เธอทำแบบนี้มานานแค่ไหนกัน กลางถอนหายใจ ฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้ ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงพูดแบบนั้นในคืนนั้น เมื่อแม่เห็นพี่ชายทั้งสองเหนื่อยล้าจากการทำหน้าที่ดูแลพ่อ เธอเริ่มทบทวนสิ่งที่แก้วเคยพูด แม่เริ่มรู้สึกผิดที่ไม่เคยพูดชื่นชมลูกสาวคนเล็ก แม่พูดกับพ่อด้วยเสียงสั่น แก้วทำทุกอย่างเพื่อเราสองคน แต่เรากลับไม่เคยพูดขอบคุณเธอเลย พ่อเงียบไปชั่วครู่ พ่อก็ผิดเองที่มัวแต่ชื่นชมลูกชายจนลืมว่าลูกสาวคนเล็กของเราเสียสละขนาดไหน แม่น้ำตาคลอ ฉันอยากพูดกับแก้ว อยากบอกเธอว่าฉันภูมิใจในตัวเธอมากแค่ไหน ในเย็นวันถัดมา พี่ต้นและกลางนั่งล้อมวงกับพ่อแม่ในห้องนั่งเล่น ทั้งคู่เริ่มพูดถึงสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้จากการมาดูแลพ่อแม่ พี่ต้นพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฉันไม่เคยรู้เลยว่าแก้วต้องเหนื่อยขนาดนี้ ฉันยอมรับเลยว่าเธอเก่งจริงๆ กลางพยักหน้าเห็นด้วย แก้วไม่ควรต้องทำทุกอย่างคนเดียว ฉันอยากช่วยเธอ แต่ก็ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี แม่พูดด้วยเสียงสั่น ลูกทุกๆคน พ่อกับแม่ผิดเองที่มองข้ามความพยายามของแก้วไป พวกเราอยากให้แก้วรู้ว่าเธอสำคัญกับครอบครัวนี้มากแค่ไหน พ่อพูดเสริม พ่อก็ภูมิใจในตัวลูกทุกคน และพ่ออยากให้เรากลับมาช่วยกันทำให้ครอบครัวนี้อบอุ่นเหมือนเดิม แก้วที่ฟังบทสนทนาทั้งหมดจากห้องนอน ค่อยๆเดินออกมาพร้อมน้ำตา เธอยิ้มอ่อนๆและพูดด้วยเสียงสั่นว่า หนูไม่เคยอยากได้อะไรเลย นอกจากให้เรากลับมาเป็นครอบครัวที่รักกันเหมือนเดิม ถ้าเราช่วยกันทุกอย่างจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ บทนี้แสดงให้เห็นถึงการเรียนรู้ของสมาชิกในครอบครัว และการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นในครอบครัวนำไปสู่บทสรุปที่อบอุ่นในตอนท้าย ยามเช้าของวันเทศกาล บ้านหลังเก่าในชนบทที่เคยเงียบเหงา กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง พี่ต้นและกลางเดินทางมาพร้อมกับครอบครัวเล็กๆของตัวเอง ขณะที่แก้วกำลังจัดดอกไม้บนโต๊ะอาหาร ทุกคนในบ้านดูมีความสุขและช่วยกันเตรียมงานเลี้ยงเล็กๆสำหรับวันนี้ พ่อแม่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวโปรดในสวนหลังบ้าน มองดูลูกๆทั้งสามช่วยกันจัดเตรียมอาหารตกแต่งบ้าน และจัดโต๊ะอาหาร โดยไม่มีความรู้สึกกดดันหรือการเปรียบเทียบอีกต่อไป แก้ว เธอไปพักบ้างเถอะ เดี๋ยวพี่จัดการตรงนี้เอง แก้วหัวเราะเบาๆ พี่ทำได้แน่นะ ระวังน้ำตาลในของหวานจะกลายเป็นเกลือล่ะ กลางเดินเข้ามาพร้อมกับจานผลไม้ แล้วเธอล่ะ พักบ้างหรือยัง เธอไม่ใช่คนเดียวที่ทำงานได้นะ แม่พูดขึ้นจากระเบียง ดูสิ ลูกๆของแม่ช่วยกันขนาดนี้ แม่มีความสุขที่สุดเลย ในช่วงบ่าย พ่อเรียกลูกๆมานั่งล้อมวงโต๊ะกินข้าวด้วยกัน ขณะที่แม่พูดถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในครอบครัว แม่พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แม่อยากขอโทษทุกคน โดยเฉพาะแก้ว แม่เคยคิดผิดที่มองข้ามความพยายามของลูก แม่ภูมิใจในตัวลูกมากนะ แก้วยิ้มทั้งน้ำตา หนูแค่ต้องการให้แม่เข้าใจหนูไม่ได้อยากเก่งกว่าใคร หนูแค่อยากให้เรารักกันแบบเท่าเทียมค่ะ พ่อเองก็ผิดเหมือนกันที่มัวแต่คิดว่าความสำเร็จคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ตอนนี้พ่อรู้แล้วว่าความรักในครอบครัวสำคัญกว่าอะไรทั้งหมด ในช่วงเย็นหลังอาหาร พี่น้องทั้งสามนั่งพูดคุยกันถึงแผนการดูแลพ่อแม่ และการช่วยแบ่งเบาภาระของกันและกัน ต่อไปนี้เราควรแบ่งหน้าที่กันนะ ใครว่างเมื่อไหร่ก็เข้ามาดูแลพ่อแม่ ให้แก้วได้กลับไปทำงานที่เธอรัก ฉันจะช่วยทุกครั้งที่มีโอกาส อย่าปล่อยให้ใครต้องทำคนเดียวอีกเลย แก้วยิ้ม ขอบคุณนะคะพี่ๆ ต่อไปนี้เราจะเป็นทีมเดียวกันไม่ใช่แค่พี่หรือน้อง แต่เป็นครอบครัว แม่หันไปพูดกับลูกๆ แม่อยากขอบคุณลูกๆทุกคนที่ทำให้ครอบครัวนี้กลับมาอบอุ่นอีกครั้ง หนูดีใจที่เราผ่านทุกอย่างมาด้วยกัน ขอบคุณแม่ที่มอบความรักให้หนูในแบบที่หนูรอคอย เราจะช่วยกันเป็นครอบครัวที่เข้มแข็งที่สุด ไม่มีใครต้องทำทุกอย่างคนเดียวอีกแล้ว พ่อยิ้มอย่างภูมิใจ นี่แหละครอบครัวที่พ่ออยากเห็นมาตลอด ครอบครัวเรียนรู้ที่จะรักและยอมรับกันอย่างแท้จริง เสียงหัวเราะและความสุขที่กลับมาทำให้บ้านหลังเล็กในชนบทแห่งนี้กลายเป็นที่ที่อบอุ่นที่สุดอีกครั้ง